สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่น 2 ตัว ไปพร้อมๆกันเป็นเรื่องของแฟชั่นนะครับ 2 ตัวโปรโมชั่นนี้ จะมีตัวที่ใช้ diamond แล้วก็ตัวที่ใช้เงิน G ก็คือในเกม เอาตัวใช้ diamond ก่อนแล้วกัน กด F9 ขึ้นมาคุณจะเห็นว่ามันมีกล่องล้ำค่าแห่งราชวัง กล่องนี้เนี่ยเมื่อคุณซื้อเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะ พอเปิดปั๊บ คุณจะได้ผงธาตุ3ชิ้น ยันท้าทายรวดเร็ววิถีฮกมูล5ชิ้น รวดเร็วนะ วิถีฮกมูลนะ น่าจะ 50,000 ป่ะผมไม่แน่ใจ แล้วก็คริสตัลหินจันทรา5ชิ้น คริสตัลหินโซ5ชิ้น เกล็ดมังกรไฟ10 เหรียญล้ำค่าแห่งราชวัง3นะครับตอนนี้คือ 6 ชิ้นเนี่ย ได้แน่นอน แล้วก็สุ่มด้านล่างตั้งแต่แพ็กเกจหินโซ100ชิ้นลงมา อีก1ชิ้นนะครับ รวมถึงยาซาฮวา แล้วก็รวมถึงเหรียญล้ำค่าแห่งราชวังด้วย ถ้าเราได้เหรียญล้ำค่าแห่งราชวังเยอะเอาไปทำอะไร ก็ต้องไปดูที่ Dragon Express นะครับ นี่ เหรียญล้ำค่าแห่งราชวังสามารถไปแลกลูกแก้ว แลกหินอัปเกรดสัตว์เลี้ยง อัฟกันฮาวนะครับ เป็นสุนัขนะครับ สุนัข ราชวงศ์ แล้วก็อื่นๆนะจำนวนก็ มากน้อยแตกต่างกันไป อย่างที่เราเคยเจอนะครับ แต่ว่าแพ็กเกจเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า อย่างแรก คุณสามารถซื้อเป็นของขวัญนะครับ ส่งให้ คนได้ นะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ หมายถึงว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายในการส่ง นะ ส่งได้เลย แต่ว่ามันจะถ้าส่งนี่ก็คือเสีย มันก็น่าเสียดาย เพราะมันมีตรงนี้อยู่ นี่ มันจะมีแพ็กเกจที่จำกัดการซื้ออยู่นะครับ ก็คือว่าถ้าคุณจะซื้อแพ็กเกจราชวังขั้นสูงเนี่ย จะใช้ 200,000 diamond นะครับ ใช้ 200,000 diamond เนี่ย เมื่อคุณซื้อปุ๊บ มันได้กล่องราชวัง ล้ำค่าแห่งราชวัง 100 กล่อง 100 กล่องนะฮะ 100 กล่องมันก็คือ 300,000 diamond แล้วอะ แต่อันเนี้ยคุณซื้อได้ราคา 200,000 ลดราคานะครับ ประมาณ 33% ไม่พอนะ เขายังให้หินจันทรา หินโซ อย่างละ100กับ150นะครับ หญ้าซาฮวา วิญญาณซาวา เกศสีทอง แล้วก็ดาวมังกรแดงด้วย ดังนั้น มันคุ้มมากที่จะกดนะครับ ถ้าใครไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะ ส่วนแพ็กเกจเนี้ยก็จำกัดให้ซื้อ ID ละ1ครั้งเช่นกัน คือคุณจะไล่ซื้อ 1 2 3 ก็ได้นะครับ แต่ว่า ใครงบน้อยคุณอาจจะซื้อแค่แพ็กเกจนี้ก็ได้ เพราะว่า เกล็ดสีทองช่วงนี้หายาก นะครับ อัพประดับ tier 4นี่มันใช้เกล็ดสีทองเยอะแล้วหากันไม่ทัน เนี่ย 25,000 ก็ได้เกล็ดสีทองตั้ง5ชิ้นละก็โอเคนะครับ แล้วก็ถูกกว่าเดิม 5,000 นะได้กล่องล้ำค่าราชวังมา10ชิ้น อันนี้ให้ซื้อแพ็กเกจละ1นะครับอ่ะดังนั้นก็แล้วในกล่องเดี๋ยวดูก่อนนะในกล่องมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็ต้องมาดูตรงนี้นะ ก็มีกล่องเครื่องประดับนักสู้มืออาชีพ แล้วกล่องเหรียญล้ำค่าแห่งราชวัง 1 2 3 4 แล้วก็มีพวกชุดแฟชั่นนะครับ โอเคงั้นก็เดี๋ยว กดอะไรมาดูดี อันนี้5อันนี้ได้10กดแพ็คนี้มาดูก็ได้นะครับ เอาละ ไปดูดีกว่าว่าได้อะไรมา นี่มันอยู่ในนี้นะครับ เห็นไหม1 2นะครับตามที่เขาแจ้งแล้วก็ได้นี่มา100อัน เดี๋ยวเปิดก่อนอันนึงนะเพื่อดูว่า ได้ของตามที่แจ้งไว้ไหม เนี่ยเดี๋ยวดูทางซ้ายนะครับ คิตตันหินจันทรา5เหรียญล้ำค่าราชวัง3เกล็ดมังกรไฟ10ยันท้าทายรวดเร็ววิถีหงมูล5ยันท้าทายรวดเร็ววิถีหงมูลก็อ๋อได้ 11,000นะครับ5ชิ้นก็ 50,000แล้วก็ผงธาตุ3แล้วก็นี่ของพิเศษผมได้แพ็กเกจหินโซ100ชิ้นนะครับ นี่แพ็กเกจตัวนี้นะ ก็จะเป็นตัว basic นะอาจจะเปิดอันหนึ่ง กองเหรียญล้ำค่าแห่งราชวังสุ่ม1กับ10แต่ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับถ้าเป็นเหมือนโปรที่แล้วนะ จะสุ่ม1กับ10เนี่ยไม่1ก็10นะครับ นะ โอกาสมันจะ 50-50 ถ้าผมจะไม่ผิด เนี่ยได้10อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว อ่ะ10เลย ก็ส่วนใหญ่จะออกนี่นะครับ แพ็กเกจหินโซ100ชิ้นแล้วก็กล่องเหรียญล้ำค่าราชวัง ยาวนะยาวเลย อันนี้เป็นโซชิล ถ้าเป็นโซชิลก็จะเป็นเซตซาฮวานะครับ เป็นของซาฮวา จะมี1ถึง5นะไม่มี6 7 8 50เลย โอเคชุดมาครบ โอเคสัตว์เลี้ยงมา สัตว์เลี้ยงนี่มีทรงพลังด้วยนะ ก็ไม่เลวนะครับ 200,000 ได้ยันมา โอ้ 500 5 ล้านใช่ไหม อันนี้ก็5 ล้าน ก็อันนี้ก็เดี๋ยวแกะหมด ได้เหรียญมา 631 เหรียญ นะ แล้วก็ซอฮาวา3ซาฮวา1ซาฮวา3ได้2แผ่น ได้ หมวกทหารม้า
의 상실 에 입장 했습 니 다.
ไม่ใช่ละ ก็มี2ส่วนนะ เดี๋ยวใส่มาประมาณนี้นะครับ นี่ ถ้าเป็นตัวผู้ชายก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนชอบ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็น อย่างนี้ อันนี้เป็นทรงพลัง นะครับ ถ้าเป็นธรรมดา ก็จะเป็นอย่างนี้ สีดำ กับ สีขาวมีมงกุฎด้วย เอาไงดี ไหนดูดิ โอ้โห เฮ้ย เอาจริงตัวใหญ่นะครับ จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ ใหญ่มาก ใหญ่มากๆ ใหญ่สุดแล้วมั้ง ผมว่าตัวมันเกือบจะเท่าหมาขนาดตัวจริงเลยนะ เล็กกว่ากันประมาณครึ่งหนึ่ง ถือว่าใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำเป็นทรงพลัง ก็ต้องเอาไปแลกมาอีกตัวหนึ่งใช้200นะครับ ใช้200ในการแลก หรือจะเอา500ไปแลกลูกแก้วก็ได้ นี่หินสถานะน่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่าเขาให้แลกได้ตัวละครละ1นะครับ เรื่องแรกนี่เดี๋ยวผมค่อยพิจารณาทีหลัง โอเค อ่ะ ทีนี้ โปรโมชั่นนี้จบไปแล้วนะครับ ผมถือว่าผมโชคดีนะ ผมได้มาครบเลย แล้วก็ยังมีเหรียญอีก600กว่าเหรียญ ทีนี้มาดูโปรโมชั่นตัวนี้กันบ้าง อันนี้เป็นแบบไม่ต้องใช้ diamond นะซื้อได้เลย มาที่ Dragon Express นะครับ นี่กล่องของขวัญแห่งดวงตะวัน ราคาแค่ 250 โก เมื่อเปิดปุ๊บคุณจะได้สุ่ม 1 2 3 4 5 6 อย่างตรงนี้ก็คือปีกแห่งอิสรภาพที่ใฝ่ฝัน ชุดแห่งความมืด ชุดงานสีสัน งานเลี้ยง ชุดวีรชนผู้สูงศักดิ์ ชุดแห่งความรอบรู้ แล้วก็ชุดไพลินปักษานาคิน เบื้องต้นเนี่ย ผมลองเปิดมาละ1กล่องนะครับ มันก็ได้ตามที่เขาบอกนะครับ ก็คือสุ่ม อันนี้ได้ชุดไพลินปักษานาคินมา เดี๋ยวจะลองเปิดอีก10นะครับ นี่ ก็ ลองดูทีละหนึ่ง อันนี้ไม่ซ้ำนะชุดใหญ่สีสันงานเลี้ยง นี่ซ้ำมาละ ก็เปิดเพื่อดูเรทนั่นแหละครับว่า มันน่าจะสุ่ม 1 ใน 25ไหมหรือว่ามีชุดใดชุดหนึ่ง ออกเยอะเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้ชุดใหม่มาละ ได้มาอีกชุดละ พอเปิดปั๊บผมได้ชุดไม่ซ้ำมานะครับมาตามนี้ได้มา4ชุดเดี๋ยวไปดูซิว่าที่ขาดอยู่ก็จะมี ชุดอะไรเอ่ยชุดความมืดนะครับ ใช่ที่ขาดอยู่ก็คือชุดความมืดชุดความมืดก็คือชุดตรงนี้ นะ นี่ชุดความมืดซึ่งชุดความมืดเนี่ยก็จะมีหมวกแห่งความมืดด้วยนะครับ หมวกความมืดก็ดูสวยดี นี่แล้วก็ยังมีหน้ากากแห่งความมืดด้วย เป็นแมสนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ของมาซ้ำกันนะทำยังไงนะครับก็ต้องทุบ เนี่ยเขาบอกแล้วว่าไอ้พวกเนี้ยทุบแล้วมันจะได้2ชิ้น2ชิ้น2ชิ้น ถ้าคุณทุบ นะครับ เห็นไหม ได้เหรียญมา2ชิ้น ได้2 2อันนี้ชุดไพลินปักษานาคินได้1นะครับ บางชุดอ่ะมันจะ1บางชุดจะ2ก็แสดงว่าชุดไพลินปักษานาคินเนี่ยมีแนวโน้มที่ ชุดเนี้ยจะออกมากที่สุด นี่ก็คือวิธีการเล่นนะครับของ
돌파 원이 접속했습 니다.
เรียกว่ากิจกรรมหรือเรียกโปรโมชั่นดีเพราะใช้เงินในเกมอะครับจะเรียกกิจกรรมก็น่าจะได้มั้ง ก็เอาเงินในเกมที่คุณหาได้แหละมาซื้อ ซึ่ง พอคุณได้ชุดอะไรแล้วนะครับมันซ้ำเยอะก็ทุบนะทุบแล้วก็เอามาแลกชุดที่คุณยังไม่มี ตามนี้นะครับอันเนี้ย30 30ก็ เท่าไหร่250นะครับ10กล่อง 2,500 20กล่องก็ 25,000 ลองดูนะครับสำหรับแฟชั่นสวยๆนะซึ่งผมมองว่าโอเคมันก็สวยนะครับสำหรับแฟชั่นสวยๆประมาณนี้เนี่ย 250G ผมว่าราคาไม่แพงเกินไปนะครับอยู่ที่สุ่มด้วยแหละ อย่างผมอันนี้ 2,500 ก็ได้มา4ชุด โดยรวมผมว่าโอเคนะ ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ถ้างั้นเรียบร้อยแล้วนะสองกิจกรรมและโปรโมชั่นนะครับสำหรับแพทล่าสุดตรงนี้ ก็ ขอตัวไปก่อนนะคลิปหน้ากำลังเตรียมข้อมูลอยู่ก็คงเป็นเรื่องของการตกปลานี่แหละครับ ได้ข้อมูลมาพอสมควรละเดี๋ยวจะน่าจะทำให้ชมได้เร็วๆนี้ขอบคุณที่ตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ